สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ด้วยความศรัทธาและด้วยความอดทน นะครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ พระเจ้านำความช่วยเหลือที่ พัฒนาข้างในของเรา พระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าเติบโตอยู่เสมอ และการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ทุกเช้าทุกวันครับ และนั่นคือความช่วยเหลือที่นำมาถึงการเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับเราจะเห็นภาพนี้นะครับก็คือตั้งแต่อะไรครับดักแด้เนี่ยมาจนถึงผีเสื้อเนี่ย ภาษา ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามอร์โฟมอร์โฟแปลว่ากายภาพเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ นะ กายภาพหรือรูปร่างเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่ ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับจิตใจภายในของเราก็เหมือนกันเดิมทีเนี่ยเราเป็นคนบาปเป็นคนที่ไม่น่ารักใช่ไหมครับข้างในเนี่ยเปลี่ยนจากข้างในสู่ภายนอกและเมตามอร์โฟซิส นะครับคือการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็เหมือนกันนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงจากดักแด้เนี่ยมาเป็นถึงผีเสื้อสีสวยๆนี่แหละครับพระเจ้าเปลี่ยนเราจากข้างใน นะ มองจากข้างนอกเนี่ยเหมือนไม่รู้ใช่ไหมครับมองจากข้างนอกเนี่ยเหมือนกับหนอนใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับเป็นดักแด้ใช่ไหมครับนะแล้วอยู่ดีเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นผีเสื้อ เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลาย เวลาที่เราเจอความทุกข์นะการเปลี่ยนแปลงจะเร่งเร็วขึ้น นะครับมีความสุขเนี่ยพี่น้อง เดือนนี้เป็นเดือนอะไรแล้วครับกันยายนใช่ไหมเร็วไหมครับปีนี้ ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าเร็วเพราะอะไรครับเพราะว่าพี่น้องมีความสุข แต่พี่น้องไปนอนเตียงคนไข้สิครับ เตียงคนไข้เนี่ย วันหนึ่งก็รู้สึกมันยาวขึ้นไหมยาวขึ้นใช่ไหมครับนอนสักอาทิตย์หนึ่งเป็นไงครับยาวเหลือเกิน ป่วยไม่สบายหนึ่งเดือนเป็นไงครับเหมือนกับเป็นปี แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความสุขไปเที่ยวนะไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแป๊บเดียวเอง วันหยุดนะครับรู้สึกว่าสามวันแป๊บเดียวเองใช่ไหมครับอ่ะทำงานอีกแล้วทำงานรู้สึกมันช้าเหลือเกินมันนานเหลือเกินใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของเรา ที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าผมเปลี่ยนวิธีคิด ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องคิดอย่างนี้ครับว่า พระคัมภีร์สอนเราคิดว่าเราอยู่ในโลกเนี่ยชั่วคราวใช่ไหมครับ สั้นหรือยาวครับ สั้นหรือยาวครับ บางคนบอกว่าเก้าสิบปีมันสั้นเหรอ ไม่สั้นเลยใช่ไหมครับนะ แต่ว่าสั้นเมื่อเทียบกับนิรันดร เมื่อเทียบกับอะไรที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะฮะมีคนเปรียบเทียบว่า ชีวิตในโลกเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ร้อยปี มันเหมือนกับความหนาของกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับทางหลวงแผ่นดิน นู่นพันกิโล สองพันกิโล สามพันกิโล เปรียบเทียบได้กับระยะ ตั้งแต่โลกถึงดวงจันทร์ถึงดวงอาทิตย์เลยเก้าสิบสามล้านไมล์เลยเห็นไหมนั่นคือ ความเป็นนิรันดร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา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 โฟกัสอยู่ที่ไหนเรามุ่งเน้นอยู่ที่ไหน พระคัมภีร์สอนว่าให้เรามองทะลุ ชีวิตในโลกนี้ ผ่านทางความทุกข์ยากลำบากนะมองทะลุไปมองทะลุมองให้เห็น เห็นความเป็นนิรันดร์ที่กำลังรอเราอยู่ นั่นแหละนะครับคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงข้างในได้อยู่กับความทุกข์ยากลำบากได้ อยู่กับภัยอันตรายที่เข้ามาได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังเรา พี่น้องเห็นไหมครับว่า ในภาพเนี่ยเขาเขียนว่า Journey of Faith นะครับ ก็คือเส้นทางหรือการเดินทางแห่งความศรัทธา เพิ่งถามว่าเวลาเราเดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะครับ เป็นบททดสอบความเชื่อ แบบระยะยาว นะครับมีคนพยายามเปรียบเทียบว่าชีวิตของเราเนี่ยสามสิบ ห้าสิบ ร้อยปีนะเป็นเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะ นะมาราธอนมันยาวใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับชีวิตนิรันดร์เนี่ยมันสั้นนิดเดียว แต่ในขณะที่เราวิ่งอยู่ในโลกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยาวนะ นะครับเราจะทำยังไง ก็คือว่าเมื่อเรารู้สึกว่ามันยาวนะ เราต้องรู้ว่านี่คือบททดสอบครับ บททดสอบตัวนี้ทำให้เราเห็นว่าความช่วยเหลือไม่ได้มาในทันที เป็นบททดสอบของเราครับเพราะว่าเราจะทดสอบว่าเรายึดมั่น ไว้วางใจพระเจ้ายังไง และนี่เป็นประสบการณ์ครับ ประสบการณ์และเรียนรู้พระเจ้าได้ พระเจ้าให้บททดสอบเรา เพื่อเราผ่านนะครับ ไม่ใช่เราตก แต่บางคนก็ตก แต่ซ่อมได้ สอบซ่อมได้ ตกเริ่มใหม่ได้ ตกรีสตาร์ทได้ นะครับ ตก เราสามารถสอบผ่านได้ในที่สุด พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราเป็นแค่บททดสอบเฉยๆ เพราะนั้นเมื่อเรามีเรารู้ว่าบททดสอบเนี่ยนะครับคือพระเจ้าไม่ได้ช่วยเราทันที เห็นไหมครับพระเจ้าอาจจะรู้ว่ามาช้า ในความรู้สึกของเรานะฮะนะ เวลาลำบากว่ามาช้าใช่ไหมครับแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าคือทันที มาทันเวลาเสมอผมเคยบอกว่าพระเจ้าไม่ช้าใช่ไหมครับอาจารย์หลายท่านที่เทศนาพระเจ้าไม่เคยมาช้าพระเจ้าไม่เคยมาสายพระเจ้ามาทันเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้เวลาของพระเจ้าก็ดีใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญคือเราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เนี่ยก็คือต้องรอคอยและต้องพึ่งพาพระเจ้าและมั่นใจพระเจ้าสัตย์ซื่อครับพระเจ้าสัญญายังไงก็จะเกิดอย่างนั้นขึ้นมาในชีวิตอย่างแน่นอน นะครับ สุดท้ายครับ การสถิตของพระเจ้าในยามยากลำบากนะครับ พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาชอบธรรมของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้นะครับว่าการสถิตของพระเจ้าในความยากลำบากเนี่ยเราจะไม่กลัวเพราะเรามั่นใจพระเจ้าของเรานะจะสถิตอยู่กับเรา นะครับเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่แน่นอน นะครับเป็นที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเราแน่นอน นะครับ ในข้อที่สองบอกว่าฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลแม้ว่าน้ำทะเลจะคึกคะนองฟองฟูแม้ภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
อย่าวิตกเลยแต่จงไว้ใจ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน จงไว้ใจในความรักยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน เมื่อกายอ่อนแอไม่มีกำลัง พระองค์ทรงคุ้มครองท่าน เมื่อใจเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหมดหวัง พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน เมื่อพยามารมาทดลองใจ พระองค์ทรงคุ้มครองท่าน จงไว้ใจในพระเยซูเจ้า พระเจ้าทรงคุ้ มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน เมื่อมิตรสหายทอดทิ้งเดียวดาย พระองค์ทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ประทานความสุขในใจ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน